สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้องภูมิมาอยู่ที่งานวัดห้างพรอมเมนาด้านะครับกับแม่หญิง ตอนนี้เราเจอสไลเดอร์หลายอันเลยนะครับนี่เดี๋ยวน้องภูมิจะเล่นสไลเดอร์นะครับให้น้องภูมิเลือกหนึ่งสไลเดอร์เลยว่าจะเล่นอันไหน โอ้น้องภูมิตรงเข้าไปอันนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวให้แม่หญิงซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะครับ นี่นะครับตอนนี้แม่หญิงซื้อตั๋วกันแล้วนี่ เลือกเล่นได้หนึ่งอันเหรอครับ มีสี่อันเนี่ยนะอันนู้นน่าจะเด็กโตหน่อย น้องภูมิน่าจะเล่นได้อันเล็กนี่นะครับไป เลย เดี๋ยวก่อนเข้าเล่นนะครับน้องภูมิล้างมือก่อนแล้วก็ใส่แมสด้วยแอลกอฮอล์ด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ โอเค พร้อมแล้วตอนเล่นไม่ต้องเอาแมสออกนะครับรู้ป่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เอาละครับน้องภูมิลุยแล้ว มีเพื่อนอยู่ในนู้นหนึ่งคน โอ้โห เดี๋ยวเราแอบดูน้องภูมิอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้น้องภูมิขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปข้างบนแล้วจะลงตรงไหนจะสไลเดอร์ตรงไหนสไลเดอร์ตรงสีเหลือง โอ้ เป็นไงบ้าง โอ้โห เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วหนึ่งรอบ นะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์ ขับรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งโอ้โห นี่นะครับ โน่นตอนนี้เพื่อนน้องภูมิกำลังจะสไลเดอร์ลงมาแล้วโอ้ โอ้โห ครับตอนนี้น้องภูมิพยายามขี่ยีราฟนะครับตัวสีเหลืองนี่ก็ไม่ขี่นะครับไปขี่ตัวสีเขียวนะครับ โอ้เด้งใหญ่เลยนะครับส่วนเพื่อนน้องภูมิมีคนนี่ก็ชอบสไลเดอร์นะนี่ สไลเดอร์อย่างเดียวเลย โอ้โห ขับมอเตอร์ไซค์แล้วน้องภูมิ ตอนนี้น้องภูมิขี่ยีราฟสีเหลืองนะครับขึ้นได้แล้วนะครับโอ้โหขึ้นไปถึงคอเลยนะครับ โอ้โห ยีราฟล้มแล้วนะครับโอ้โห เดี๋ยวน้องภูมิจะขึ้นไปสไลเดอร์โชว์ให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับน้องภูมิไต่ขึ้นไปแล้วเพื่อนก็สไลด์ลงมาแล้วนะครับ ส่วนน้องภูมิมันก็ไต่ขึ้นไป โอ้โหน้องภูมิตกลงมาครับเกาะไม่ดีครับ ขึ้นไปใหม่ครับน้องภูมิตอนนี้ขึ้นไปใหม่ ตอนนี้จะถึงข้างบนแล้วโอ้จะขึ้นได้หรือเปล่าครับ จะขึ้นได้หรือเปล่า มีเพื่อนขึ้นไปตามไปคนนึง จะถึงแล้วครับน้องภูมิถึงแล้วข้างบน เพื่อนลงมาก่อนหรือเปล่าโอ้ย มาดูน้องภูมิกันบ้างครับ ปลาแล้วอ๋อนั้นตัวนั้นมันไดโนเสาร์นี่ไม่ใช่ยีราฟนะครับนี่ น้องภูมิขี่ไดโนเสาร์แล้ว